นี่คือหัว ใช่ครับ หัว แบบหัวคนจริงๆ มันเป็นหัวที่ถูกเก็บเอาไว้อย่างดี เพื่อเอามาศึกษาต่อว่าสรีระของกะโหลกของชายคนนี้เนี่ยมีลักษณะแบบไหน ทำไมเขาถึงสามารถบ้าคลั่งได้มากขนาดนี้ ชายผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของโปรตุเกส เงามืดมรณะแห่งลิสบอน เรามาเปิดแฟ้มคดีนี้ไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม On Crime บันทึกอาชญาตอน ฆาตกรที่ถูกเก็บหัว Diogo Alves วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ลิสบอนประเทศโปรตุเกส เพื่อที่จะเจาะลึกคดีของ Diogo Alves ชายที่ถูกจดจำในฐานะนักฆ่าแห่งสะพานส่งน้ำ มันเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าคดีนี้นะครับ เป็นคดีที่หักมุมมากๆคดีหนึ่ง เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย ถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของคดีนี้ การสืบสวนอะไรต่างๆ ด้วยความลึกลับและมันเป็นตำนานเลยแหละครับ มันเลยกลายเป็นหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดของโปรตุเกส แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ คอมเมนต์สักนิดสักหน่อยก็ยังดี และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Monday Mystery ครับ อย่าลืมกด Sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรามีเป้าหมายไปสู่แสนซับด้วยกัน คุณเคยเดินอยู่บนสะพานคนเดียวตอนกลางคืนไหมครับ ลองนึกภาพไม่มีใครเลย มีแต่เสียงฝีเท้าของคุณกับเสียงลมพัดเบาๆ แต่แล้วมีใครบางคนเดินเข้ามาใกล้คุณ เสียงของผู้ชายที่พูดขึ้นมาว่า คุณครับ ขอทางหน่อยครับ คุณหันไป แต่สิ่งสุดท้ายที่คุณจำได้ มันคือภาพที่คุณกำลังตกจากที่สูงกับแรงเจ็บเบาๆ ที่มาจากการผลัก ตอนนี้ภาพที่หลายๆคนเข้าใจคือ คุณได้กลายเป็นเหมือนหนึ่งในเจ็ดสิบกว่าคนที่หายตัวไปก่อนหน้านี้อุบัติเหตุหรืออาจจะเป็นการคอตตอที่ตั้งใจจะปลิดชีพด้วยตัวเอง ด้วยการทิ้งตัวจากสะพานส่งน้ำขนาดยักษ์ คือถ้าแปลตรงตัวเขาจะเรียกว่าคลองส่งน้ำหรือว่าเป็นอากัสลิเวลิส ก็จะเป็นชื่อของที่นี่เนาะ ถ้าดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ ก็จะพอเห็นนะว่าสะพานโบราณนี้มันเป็นท่อระบายน้ำขนาดยักษ์เหนือหุบเขาอันกินตาราในลิสบอนประเทศโปรตุเกสที่มีความสูงกว่า สองร้อยสิบสาม ฟุต หรืออยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ฟุต ข้างบนสุดมันก็จะมีเป็นเหมือนช่องเป็นท่อที่เป็นท่อระบายน้ำที่ขนส่งน้ำฟรีจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งของเมือง แน่นอนครับว่ามันมีทางเดินด้วยเช่นกันสำหรับในการเอาขึ้นไปซ่อมบำรุงหรือว่าคิดซะว่ามันเป็นทางลัดที่คนจะข้ามพื้นที่ระหว่างพื้นที่ นั่นแหละครับสูงขนาดนี้ใครสักคนที่ตกลงมาเราก็คงไม่ต้องบรรยายมากว่าจะมีสภาพที่เละแค่ไหน และด้วยที่ว่านี่คือปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ไม่มีใครรอดชีวิตมาเล่าหรอกครับ ไม่มีบาดแผลที่ดูผิดปกติ ไม่มีพยานไม่มีกล้องวงจรปิด ตำรวจก็เลยสรุปง่ายๆว่านี่มันเป็นการคอตอตอปิดชีพอันมีค่าของตัวเอง แต่ยิ่งพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นมากขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่ง ตำรวจก็ต้องมาควบคุมตรวจตา และถึงแม้ว่ามันจะช้าไปมากแล้วก็ตามอย่างที่บอกครับมีเหยื่อไปมากกว่าแบบเจ็ดสิบราย ก็เป็นการทำงานที่ช้านะแต่ว่า สุดท้ายตำรวจก็มาพยายามปิดสะพานนี้พยายามเข้าควบคุมสร้างมาตรการที่ทำให้สะพานและเส้นทางนี้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น คดีการตกสะพานนี้ก็จึงเงียบหายไป ตุลาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า มันมีคดีใหม่เกิดขึ้นคดีหนึ่งเป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญของบ้านคุณหมอท่านหนึ่ง ตำรวจเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุครับต้องพบกับภาพสุดแสนจะสยดสยองครอบครัวที่อยู่ในการดูแลของคุณหมอถูกสังหารหมู่ ตายกันเรียบ ภรรยาลูกชายลูกสาวสองคน รวมถึงคนรับใช้ของบ้านนี้ สภาพบ้านคือถูกรื้อค้นกระจุยกระจายคนเดียวที่รอดมาได้ คือคุณหมอที่อยู่ในสภาพที่ แย่ไม่ต่างจากใครๆและยิ่งสภาพจิตใจเขาที่ต้องเจอกับเรื่องราว อย่างนี้ทั้งครอบครัวเขาก็ อยู่ในสภาพที่แย่ไม่ต่างกัน สิ่งที่น่าสนใจครับจากการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุมันคือมีร่องรอยของการโจรกรรมของกลุ่มแก๊งตำรวจพบว่าบ้านนี้ครับถูกปล้นทรัพย์สินมีค่าไปเยอะมากๆสอดคล้องกับช่วงนั้นนะครับมันจะมีกลุ่มโจรที่มีพฤติกรรมที่มักจะก่อเหตุในย่านเดียวกันไปปล้นไปฆ่า ทำให้มีการสืบครับเกิดขึ้น หนึ่งในพยานที่สำคัญคือคุณหมอแล้วก็คนรอบข้างแถวๆบ้านนั้นอะไรต่างๆก็มาดูกันว่ามันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างจากการสืบพยานนะครับมีพยานคนหนึ่งให้ข้อมูลว่ามันจะมีชายคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุปล้นฆ่าแบบนี้อยู่เสมอๆเลย เขาเป็นคนขับรถม้าที่มักจะปรากฏตัวในพื้นที่ในคืนนั้นๆเขาอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้ที่จะเป็นหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเขานั่นแหละคือหนึ่งในฆาตกร ในคดีคืนสังหารหมู่ของบ้านคุณหมอเนี่ยดิโอโกและผู้สมรู้ร่วมคิดอาจจะเป็นคนที่เข้าไปบุกบ้านเพื่อโจรกรรมทรัพย์สินฆาตกรรมคนในครอบครัวซึ่งน่าจะเกิดการใช้ความรุนแรงเพื่อกำจัดพยานทิ้งไป โดยอาจจะใช้ของมีคมหรือว่าใช้การทำลายร่างกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆทรมานเหยื่อเหล่านั้นจนสิ้นลมหายใจ การฆ่าคนรับใช้เนี่ยก็คงจะเป็นการฆ่าปิดปาก อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาพบเห็นเหตุการณ์ไปแล้ว แล้วก็เลยต้องปิดปากเพื่อไม่ให้ใครสาวตัวถึงดิโอโกและผองเพื่อนได้ Diogo Alves เขาเป็นใครกัน Diogo Alves ครับเป็นชายที่เกิดมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ในประเทศสเปน ซึ่งแปลว่าณปีที่เกิดเรื่องนะครับ ตัวเขาเนี่ยจะอายุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ แหละ ดิโอโกเติบโตในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ของเขานะครับก็เลยตัดสินใจส่งเขาเนี่ยไปทำงานที่ลิสบอน เมืองหลวงของประเทศโปรตุเกส ซึ่งก็คือ location ในสถานที่เกิดเหตุตั้งแต่เราเล่ามาทั้งหมด ตั้งแต่เขาช่วงอายุ สิบสี่ ปีเนี่ยเขาก็ย้ายมาที่นี่แหละ แล้วก็เริ่มทำงานครับ เริ่มเรียกได้ว่าเป็นเริ่มต้นจากศูนย์เลยแล้วกัน ไม่มีญาติที่นี่ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครเลย เป็นคนต่างถิ่นต่างเมืองที่ต้องมาอยู่ใน เมืองแห่งนี้ เขาต้องการงานครับ ต้องการแค่เงิน เอามาซื้อข้าว ซื้อน้ำ ใช้ชีวิตประทังชีวิตอยู่รอดไปวันๆ แต่เขาก็ได้งานขึ้นมาจริงๆ เป็นคนขับรถม้า อาชีพนี้ทำให้เขาได้รู้จักกับผู้คนหลากหลายมากมายมากขึ้น และหนึ่งในคนที่ทุกคนคาดว่ามันน่าจะเป็นจุดพลิกผันของชีวิตเขาก็น่าจะเป็นเกตูเดสมาเรีย หรือปาเรรินยา เจ้าของโรงแรมโรงแรมหนึ่งในเมืองนี้ ซึ่งว่ากันว่าเธอน่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างตัวดิเอโกกับโลกอาชญากรรมในลิสบอน ซึ่งทำให้ดิเอโกนะครับมีโอกาสได้เข้ามาสู่เส้นทางสาย dark ที่สุดในชีวิตของเขา จากบันทึกในยุคนั้นดิโอโกถูกมองว่าเขาเป็นคนที่เจ้าเล่ห์มีเสน่ห์และสามารถเข้ากับสังคมได้ดี ซึ่งอาจจะทำให้เขาสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ง่ายมากขึ้น แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นอาชีพบริการ อย่างคนขับรถม้า มันก็อาจจะไม่แปลกที่เขาจะต้องฝึกฝนตัวเอง ให้ทำหน้าที่บริการได้อย่างดี ถึงแม้ว่าจะไม่มีบันทึกที่ชัดเจนนะครับ แต่ก็เชื่อว่าความยากจนมันโหดร้าย และนั่นก็กลายเป็นโอกาสในการทำให้ดิโอโกหันเหเข้าสู่วงการอาชญากรรม เส้นทางของการโจรกรรม เพื่อปากท้องแล้ว มันก็กลายไปเป็นเหตุผลผลักดันที่ทำให้เขา ก่ออาชญากรรม ฆาตกรรม และนำทรัพย์สินมาใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัว กลับมาที่รูปคดีกันต่อ ตำรวจในยุคนั้น ยุคของการที่เรียกได้ว่าสืบคดีเนี่ยมันไม่มีอะไรมาช่วยมากมาย ตัวช่วยน้อยมาก พยานเนี่ยก็บอกชัดเจนครับว่าดิโอโกเป็นคนที่เป็นไปได้มากที่สุด แล้วก็จะมีคนที่รอดมาได้จากเหตุการณ์นั้นนะครับ มาช่วยยืนยันทุกอย่างลงล็อกตัวต่อต่อได้พอดีพอดี ใช่แล้วครับ ตำรวจก็เลยไปตามหา Diogo Alves แล้วก็พรรคพวกตามจับเขามาได้ง่ายๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วครับก็มีการพูดคุยกัน การขึ้นศาลอะไรต่างๆ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ดิโอโกและพรรคพวกก็ถูกตัดสินประหารชีวิต ก็ต้องบอกว่าวิธีการประหารณตอนนั้นนะครับ มันโหดเหี้ยมมากๆ ในยุคสมัยนั้นเนาะ การที่ดิโอโกโดนประหารเนี่ย เขาไม่ได้โดนประหารธรรมดาธรรมดา เขาโดนจับแขวน มันอาจจะพูดยากนะครับ มันจะทำให้ตัวคลิปติด ติดเรทที่รุนแรงนิดนึงแต่ว่าก็คือโดนโดนรัดนะครับแล้วก็จับห้อยแขวนไว้ เพื่อเป็นการประจานแต่ว่ามันเป็นเครื่องมือรูปแบบที่พิเศษขึ้นมานิดหนึ่งด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่ากรงเหล็กตะแลงแกงมันคือการเอาตัวผู้ต้องหานะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่ยัดเข้าไปไว้ในกรงเหล็กล็อกมันเป็นกรงเหล็กขนาดตัวเท่าคนแล้วก็เอาไปจับแขวน ซึ่งก็ต้องรอแบบนั้นนะครับจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ เรื่องที่น่าสนใจมันอยู่หลังจากนี้แหละครับ ยังจำเรื่องราวตอนต้นที่เราเล่ากันได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของสะพานท่อส่งน้ำ คือเรื่องนี้ครับ หลังจากที่ตัวดิโอโกสิ้นชีวิตไปคดีฆาตกรรมปริศนามากมายที่มันเกิดขึ้นที่บนสะพานของส่งน้ำอากัสลิเวลิสเนี่ยมันก็เริ่มมีข่าวลือว่าจริงๆแล้วต้นเหตุของเหยื่อกว่าเจ็ดสิบรายที่เสียชีวิตไปนั้นนะครับมันน่าจะเป็นฝีมือของ Diogo Alves คนนี้เนี่ยแหละ หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วดิโอโกก็กลายเป็นตำนานฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของโปรตุเกสนักฆ่าสะพานส่งน้ำแถมยังเป็นคนสุดท้ายด้วยนะที่ถูกประหารชีวิต ว่ากันว่าดิโอโกแอบดักอยู่ที่สะพานนี้นะครับแล้วก็ทำการปล้นคนต่างๆที่เดินผ่านไปผ่านมาข้ามระหว่างสะพานไปซึ่งก็คือบรรดาพ่อค้าพอปล้นเสร็จนะครับก็จัดฉากว่าให้เขาเนี่ยตกลงไปเป็นเสมือนแบบอุบัติเหตุหรืออาจจะเป็นการคอต่อต่อซึ่งพอการที่คนเนี่ยตกจากที่สูงมากๆหกสิบห้าเมตรอ่ะ มันก็ยากนะครับที่ว่าจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันไม่มีเครื่องมือในการชันสูตรอะไรที่เรียกได้ว่าแบบเพียบพร้อมหรือสามารถดูได้เยอะมากมายขนาดนั้น แล้วก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่ดิโอโกจัดการเนี่ยภายหลังเนี่ยก็จะมีการวางแผนที่มากขึ้นมีการวางแผนโจรกรรมอย่างรอบคอบโดยใช้ความรู้จากงานคนขับรถม้าเนี่ยแหละเพื่อเลือกเป้าหมายที่ร่ำรวยมากขึ้นการฆาตกรรมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่เพื่อเป็นการปกปิดร่องรอยและนำทรัพย์สินไปใช้ได้ต่อ บางก็ว่าเขารอจังหวะเปลี่ยวๆครับเข้ามาชวนคุยถามทางขอความช่วยเหลือหลังจากนั้นเหยื่อก็จะถูกผลักลงไปร่วงลงสู่ประตูแห่งความตาย ซึ่งรวมๆแล้วนะครับมีชาวบ้านตกเป็นเหยื่อกว่ายี่สิบแปดคนแต่รวมๆหนักกว่านั้นจริงๆชาวบ้านก็มองว่ามันอาจจะมีรวมๆแล้วเนี่ยเจ็ดสิบคนบวกๆที่ ยังระบุตัวไม่ได้ แต่คิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของดิโอโกหรือเปล่า ซึ่งพอมีตำนานแบบนี้ขึ้นมายุคก่อนๆครับเขาก็เชื่อต่อๆกันมาได้อย่างง่ายดายสมเป็นระบบ marketing นะครับที่มันเป็นแบบ ปากต่อปากเนาะมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าเชื่อถือมากที่สุดมันไว้ใจได้จากคนที่ไว้ใจพูดเรื่องนี้มาเราไว้ใจเอาไปบอกต่อคนที่เราไว้ใจอีกทีนึงต่อกันไปเรื่อยๆสักพักนึงก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาครับที่ทำให้คนเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น หลังจากที่ดิโอโกเสียชีวิตไปแล้วนะครับต้องบอกว่าเรื่องไอ้นักฆ่าสะพานส่งน้ำเนี่ยมันมาทีหลังจากที่ดิโอโกเสียชีวิตไปแล้ว ทีมแพทย์นะครับก็รู้สึกสนใจในตำนานนี้ขึ้นมาครับก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าทำไมดิโอโก้ถึงโหดร้ายขนาดนี้ก็เลยมีการไปค้นร่างของดิโอโก้ เอามาแยกศีรษะ ออกจากร่างของเขานำส่วนนี้นะครับส่วนหัวเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในโหลทดลองเพื่อตรวจสอบว่าสมองของดิโอโก้ของฆาตกร รูปทรงของกะโหลกมันมีลักษณะแตกต่างกันกับคนทั่วๆไปหรือมันมีลักษณะจำเพาะอะไรหรือเปล่าซึ่งมันอาจจะทำให้สิ่งนี้นะครับทำให้คนโหดเหี้ยมขนาดนี้ได้หรือเปล่า ในศตวรรษที่ สิบเก้า เรื่องราวของดิโอโก้เนี่ยถูกนำไปใช้ในงานวิชาการเกี่ยวกับโงเห้งด้วยนักวิทยาศาสตร์พบการเชื่อมโยงครับว่าลักษณะใบหน้าหรือกระโหลกศีรษะมันมีผลต่อเรื่องของพฤติกรรมของอาชญากรซึ่งปัจจุบันนะครับมันกลายเป็นว่าไอ้เรื่องทฤษฎีโงเห้งหรือว่าไอ้เรื่องกะโหลกเมื่อกี้ครับถูกมองว่าเป็นซูโดไซหรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมที่อาจจะไม่ได้ น่าเชื่อถือมากเท่ากับวิทยาศาสตร์สาขาหลักแขนงหลัก แต่ที่แน่ๆนะครับหัวของเขายังคงอยู่ในมหาวิทยาลัยแพทย์ของลิสบอนจนถึงทุกวันนี้ ความพีคของเรื่องนี้มันมีจุดพลิกมาเรื่อยๆเนาะมันเป็นปมที่แบบว่า แปลกๆแล้วก็ หักมุมมาตั้งแต่เรื่องของการที่โอ้โอเคเราเจอคนร้าย จากคำบอกเล่าและหลังจากนั้นคนร้ายคนนี้ก็กลายมาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เชื่อมโยงกันมาเรื่อยๆจากปากต่อปากแต่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับมันยังมีประเด็นอื่นที่พลิกและน่าสนใจหนักกว่านั้นอีก จากมุมมองของนักจิตวิทยาครับ Diogo Alves เนี่ยอาจจะไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องในความหมายของยุคสมัยใหม่ไม่ได้บอกนะครับว่าไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องฆ่าสะพานส่งน้ำแต่ว่าแค่บอกว่าคำว่าฆาตกรนิยามของคำว่าฆาตกรต่อเนื่องในยุคนั้นกับยุคนี้มันอาจจะแตกต่างกัน คือยุคสมัยใหม่นะครับเขาบอกว่าฆาตกรต่อเนื่องต้องมีแรงจูงใจทางจิตวิทยา มีความสุขจากการฆ่าอะไรต่างๆ มันอาจจะเป็นแบบเหมือน checklist ที่ว่าถ้าเขาเขาสักประมาณเท่านี้เท่านี้มันก็จะนับว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แต่ดิโอโก้ครับเป็นแค่อาชญากรที่ขับเคลื่อนทุกอย่างเนี่ยด้วยผลประโยชน์ทางการเงิน ความยากจนและก็โอกาสในลิสบอนอาจจะผลักดันให้เขาเนี่ยกลายไปเป็นผู้ที่ก่อเหตุการโจรกรรมและฆาตกรรมเพื่อปกปิดร่องรอยในการโจรกรรมของเขานำทรัพย์สินต่างๆไปใช้ มันจะมีความต่างกันนะครับเขาไม่ได้โรคจิตหรืออะไรหรือเปล่าแต่ในขณะเดียวกันดิโอโก้ที่ถูกพรรณนาว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เจ้าเล่ห์ก็อาจจะบ่งชี้มันอาจจะเป็นข้อบ่งชี้ครับถึงลักษณะของ antisocial personality disorder ในระดับหนึ่ง ซึ่งมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมุ่งเน้นผลประโยชน์ส่วนตัวแต่ยังไงก็ตามครับในบันทึกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางจิตวิทยาหรืออะไรต่างๆเนาะของยุคนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีมายืนยันจริงๆว่าดิโอโก้เนี่ยเป็น antisocial personality disorder จริงๆหรือเปล่าและนอกจากนี้ครับเขาก็ยังเป็นคนต่างถิ่นในลิสบอนบางทีนะครับมันอาจจะทำให้ตัวดิโอโก้เนี่ยรู้สึกแปลกแยกซึ่งอย่างที่บอกครับว่ามันก็เป็นคล้ายๆลักษณะของการแบ่งแยกอย่างแบ่งเชื้อเชื้อเชื้อชาติซึ่งมันทำให้อาจจะส่งผลเป็นการกดดันต่อพฤติกรรมของตัว ดิโอโกให้รู้สึกมีการต่อต้านสังคมขึ้นมาโดยปริยายจากการที่สังคมตีตาว่าเขาเป็นคนนอกเป็นเหมือนตัวอันตราย และยิ่งกระตุ้นนะครับให้ตัวเขาเข้ามาเลือกเส้นทางอาชญากรรมได้ง่ายขึ้นศีรษะในโหลแก้วที่เชื่อว่าดิโอโกนะครับกลายไปเป็นสัญลักษณ์ของ ความหลงไหลในอาชญากรรมของยุคยุคนั้นนะครับว่าทำไมถึงชอบสังหารคนจังเลยไปผลักคนเป็นว่าเล่นเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยแต่มันก็ได้รับการพิสูจน์ในภายหลังนี่คืออีกหนึ่งจุดพีคนะครับจุดหักมุมของเรื่องนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า มีการระบุออกมาครับมีเนื้อหาระบุออกมาต่างๆขึ้นมามากมายว่า ศีรษะในโหลแก้วนั้นนะครับเป็นของคนอื่นครับที่เขาบอกว่าหัวเก็บมาตั้งแต่ยุคนั้นมาจนถึงยุคนี้ยังเหมือนเดิมซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการเก็บรักษาด้วยฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งมันอาจจะไม่สอดคล้องกับยุคสมัยของดิโอโกด้วยซ้ำฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยเพิ่งจะถูกค้นพบในปี หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบเก้า ซึ่งมาทีหลังอีกเป็นสิบปีเลย สุดท้ายนะครับจากมุมมองของนักจิตวิทยาสังคมตำนานนักฆ่าสะพานส่งน้ำนี้อาจจะสะท้อนถึงความต้องการของสังคมในยุคยุคนั้นที่ต้องการจะหาคำอธิบายกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ต้องการจะหาแพะมาอุดรอยรั่วเป็นเหตุผล support เพื่อความสบายใจอย่างที่บอกครับมันไม่มีใครรับได้หรือว่าถ้าสมมุติว่าเรากลัวอะไรเราพยายามจะหาเหตุผลมาเชื่อมโยงเพื่ออุดทุกสิ่งทุกอย่างและทำให้เราสบายใจมากขึ้นใช่ไหมฮะมันไม่มีหลักฐานอะไรที่เกี่ยวข้องเลยว่านักฆ่าสะพานส่งน้ำเนี่ย เป็นดิโอโกมันมาทีหลังจากที่ดิโอโก เสียชีวิตไปด้วยซ้ำบางทีดิโอโกอาจจะเป็นแพะรับบาปถูกตีหน้าว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องเพราะวิธีที่สังคมต้องการจะจัดการกับความกลัวและความไม่แน่นอนเพื่อที่จะสร้างความสบายใจว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นบนสะพานแห่งนี้อีกแล้ว คล้ายๆกับกรณีของซีอุย ที่เราเข้าใจกันว่าเขาแบบกินคนกินเด็กแต่ความจริงแล้วกลายเป็นว่าภายหลังมาสืบทราบกันทีหลังว่าเฮ้ย ไม่ใช่นะมันไม่ใช่เขา ซึ่งก็กลายเป็นชื่อเสียชื่อเสียนะฮะไม่ใช่ชื่อเสียงที่แย่มากๆไม่ได้รับความยุติธรรมของตัวเขาเอง มาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่า Diogo Alves เป็นเพียงเหยื่อของการตีตาจากสังคมหรือว่าเขาเป็นอาชญากรที่ฉลาดที่สุดในการปกปิดตัวตนและทำให้เกิดความสับสนมาจนถึงทุกวันนี้คดีของ Diogo Alves เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการที่ว่าความจริงและตำนานสามารถปะปนกันจนมันแยกแทบจะไม่ออกเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่โหดร้ายจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแพะรับบาปของสังคมที่หวาดกลัวไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไงชื่อของเขาก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวโปรตุเกสในฐานะสัญลักษณ์เงามืด แห่งประวัติศาสตร์โปรตุเกส ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ หรืออยากให้เราทำคดีไหนนำคดีไหนมาเล่าใน อี พี ถัดๆไปก็บอกได้นะครับ ขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากฟังเรื่องไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย ที่สำคัญที่สุดกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม Monday Mystery Club ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ